Anime Vanguard มีกล่องแล้วไหนลองมาเปิดดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าไหนจัดดูสักยี่สิบกล่องไปกดไปเลยนะครับผมมาเฮ้ยได้ของเฉยเฮ้ยทุกคนมีจริงด้วยอีกิทไม่ต้องไปนั่งฟาร์มหาให้แบบโอ้โหเสียเวลาแล้วน้องๆได้เฉยและ DZEEDshop ก็ยังมีบริการไก่เพชรไก่อีกิสและไก่อลูขานตัวละคร secret และบริการ game pass อีกมากมายที่ DZEEDshop เท่านั้นก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่นะครับผม XNOT นะครับเออก็อยู่กันใน map Anime Vanguard นะครับวันนี้พี่จะมารีวิวตัวตัวหนึ่งนะครับพี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรเทพนะครับเป็นตัว meta นะน้องๆพี่จะให้คำใบ้ว่ามีดาบคู่แล้วกันอืมเป็นแบบเทพงงเทพเงาเป็นเงาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆถ่ายนะครับว่าคือตัวอะไรอ่าไม่รู้กันนะดิตัวนั้นก็คือนี่เลยนะครับผม sung jinwoo ของเรานะครับตัวที่พี่จะมารีวิวในวันนี้นะครับผม sung jinwoo นะเทพนิยายนะครับผมระดับ mythic ก็การที่เราจะได้ sung jinwoo นะครับเราก็ต้องมาสุ่มนะครับผม drop จากตู้นี้เลยโอเคนะครับผมนี่โอกาสการ drop sung jinwoo เนี่ยก็จะเอ่อ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สมมติว่าถ้ามันอยู่ในตู้เนี่ยหรือว่าเนี่ยสองตัวเนี้ยหรือว่าอยู่สองตำแหน่งนี้นะครับผมนี่มันจะมีโอกาส drop นะครับผม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตัวอยู่หน้าสุดก็มีโอกาส drop เยอะสุดโอเคไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอ่อ อีโวกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป อีโว เนี่ยเราต้องมาเฮ้ยพี่บอกเลยว่าตัว sung jinwoo นี่มันเป็นตัวที่โคตรเทพเลยนะครับต้องมีติด ไอ ดี นะครับผมเดี๋ยวเราจะมา อีโว กันนะครับผมว่ามันจะโหดและตึงขนาดไหนนะครับอันนี้พี่ก็ไปฟาร์มดาวมาแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะบอกเลยว่าอย่างตึงนะครับผมนี่เลยก็จะมี passive เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายให้ฟังนะว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเรากด อีโว ไปก่อนนะครับผมไปนี่ไงมี skill ตอน อีโว ด้วยนะครับผมหรือว่า cutscene นะตอน อีโว นะครับผมนี่ตอนนี้เราก็ได้ อีโว มาแล้วนะครับเกมของ Vanguard เนี่ยถ้าเรา อีโว แล้ว stat มันก็ไม่เปลี่ยนนะครับหรือว่าไม่ลดนะก็จะเป็นแบบนี้นะก็ได้ของมาด้วยนะครับผมโอ้อย่างแจมโอเคมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู skill ของ sung jinwoo กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมมากดเข้าไปที่หน่วยเลยนะโอเคนะครับผม skill ของมันก็คืออ่าคือซองเนี่ยนะครับผมถ้าเราฆ่าสี่ร้อยตัวเนี่ยมันจะบวก stat นะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าถ้าเราฆ่าครบเนี่ยสี่ร้อยตัวนะครับมันก็จะเพิ่ม damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือว่าเนี่ยน้องๆถ้าสมมุติน้องๆฆ่าหนึ่งตัวใช่ไหมครับมันก็จะเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ฆ่าครบสี่ร้อยตัวนะครับก็จะได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น skill ที่เพิ่มเข้ามาของมันนะครับหลังจาก อี โว นะก็จะเป็น skill ของราชาเงานะครับก็สามารถ summon ลูกน้องออกมาได้นะครับถ้าให้ข้อมูลอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะพี่ก็จะเอาไปลงตามล่าหาอีกริสนะครับตอนนี้พี่ยังไม่ได้อีกริสเลยนะโอเคนะน้องๆเดี๋ยวตัวที่พี่จะใช้เนี่ยพี่จะเอาไปแค่สามตัวนี้นะครับ sung jinwoo แล้วก็อัปเกรดมาเนี่ยพี่ลืมบอกไปเลยนะครับผม damage ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ cooldown ก็ หกจุดเก้า ระยะก็ ยี่สิบ นะครับผมนี่มี blessing ด้วยนะหรือว่าชุดนะครับผมนี่กดใส่ดูนี่นะครับผมก็ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างเท่เลยนะครับผมดาบอู้เออนะเป็นตัวละครที่โกงแล้วแบบชุดไม่ยังเท่อีกนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปลงนี่เลยนะครับ story นะครับผมโอเคไปเราจะไปลงตามหาอีกลิสกันนะครับผมไปโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้วาง sung jinwoo ได้แล้วนะมาเดี๋ยวเราจะมาวาง sung jinwoo กันนะครับพี่จะมาวางตรงนี้นะครับผมโอเค ซอยไปลูกซอยบายซอยบายนะครับเดี๋ยวตัวละครพวกนี้พี่ก็จะขายทิ้งไปเลยนะครับผมพี่ก็จะเล่นแต่ sung jinwoo นะครับซึ่งเจ้าตัว sung jinwoo เนี่ยจะวางได้สามตัวนะครับผมแค่นี้เลยแต่ก็สามตัวนี้ก็เทพแล้วแหละนะครับน้องๆเห็นป่ะเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอดูตรงนี้นะครับที่มันคิวว่ามันจะเพิ่มเยอะไหมนะครับผมเห็นปะเพิ่มหกเลยนะครับมันฆ่าไปหกตัวเกมมาก็ damage ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมทำไมเมื่อกี้มัน หนึ่งพันแปดร้อย วะไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะวางการไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มารีวิวตัวหนึ่งนะนะครับหลังจากกดอัพมานะครับผม damage ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะแล้วก็ cooldown เนี่ย หกจุดเก้า ระยะก็ ยี่สิบสาม กดอัพไปต่อเลยนะครับตอนนี้ skill ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ damage ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามพัน ตอนนี้ก็รอตังค์นะครับผม skill ก็ยังไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมแต่พี่ก็อยากรอดู skill กดใช้ของมันอยู่เหมือนกันนะครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับผมตีไปลูกเอออันนี้ขนาด stat เป็นแค่ B นะครับมันนี้ไม่ได้ A นะพี่ยังรู้สึกว่า damage มันแรงเลยนะครับผมโคตรแรงนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบโกงมากอะน้องๆพี่ก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยหามาใช้นะครับตัวที่ดีดีมา damage ก็จะเริ่มแรงขึ้นแล้วอัพท่าต่อไปนะครับ skill เปลี่ยนนะครับความกลัวของมังกรเยลูอย่างเทรความกลัวของมังกรก่อนไส้เดือนนะเปล่าน้องตอนนี้ก็ถึง wave ที่สิบแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู skill มันกันนะครับผมเยลู skill อะไรอ่ะเหมือนกับการอะไรอ่ะ warp เข้าไปปะไหนดูดิเออเหมือน warp เข้าไปฉึบนะครับผมฉึบทะลวงมันออกมานะครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆเออนะครับผมดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับขั้นต่อไปนะครับผมใช้ตังค์หนึ่งหมื่นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเชียวอ่าอันนี้ก็เหมือนเอามาโซโล่เลยนะพี่พี่เรียกได้ว่าเอามาโซโล่ได้ปะนะครับผมอุ้ยยังไม่ขั้นท้ายว่ะยังมีให้อัพอีกว่ะยังมีให้อัพอีก oh my god จะพอปะเนี่ยเราเนี่ยจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ตังค์เนี่ยค่อนข้างที่จะล่อยหลอนี่ไงมอนก็เกิดแล้วนะครับผมไปวางไปนะครับวางให้มันตีไปนี่ก็วางไปเลยวางตรงกึ่งกลางนี่เดี๋ยวมันจะได้ตีด้วยเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังขึ้นมาแค่สองอันนะครับผมมาตอนนี้ก็กดอัพได้แล้วโอเคตอนนี้ก็ skill นี่นะครับลุกขึ้นนะครับผมราชาราชาธิปไตยปลุกจิตวิญญาณต่อสู้ของคนตายแยลู อย่างเร่ชื่อท่าแม่งเท่นะครับบอกเลยว่าอย่างแจ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ขอวางตัวตีรูปปั้นก่อนนะครับเดี๋ยวแตกเอานะน้องๆอืม เดี๋ยวพี่รอบอสเกิดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใช้ skill นี้เลยนะครับผมอัญเชิญวิญญาณมันออกมานะครับผมนี่ไงตอนนี้บอสเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่รอรอตัวมาในวงเยอะๆนะเดี๋ยวพี่ก็จะกดไปเลยนะครับผมโอเค พี่ก็ได้กดไปแล้วนะครับอู้ นี่เลยมันได้ summon ลูกน้องออกมานะโอ้โหเราดูเลือดแต่ละตัวดิไหนดูมันชนดิโอ้โหน้องๆดูดิตัวอย่างเท่ดูดิครับชนหายหมดอ่ะโอ้โหชนหายหมดอ่ะเอ้ยเพื่อนอีกตัวนึงยังตีไม่ตายอ่ะน้องโอเคกด up ไปนะครับผมมาโอ้โหตอนนี้คือแบบชนบอสรัวๆนะครับอือนี่ไงโดนนะครับ unit ของเราที่เรา summon มาไปชนบอสนะครับผมเรียบร้อยบอสแตกนะครับผมไม่เท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ออกโอเคมาน้องๆหลังจากที่เมื่อกี้ไปเล่นด่านอีกลิสใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะไปลงดาวให้ดูด้วยนะครับผมว่ามันลงคนเดียวเนี่ยมันไหวหรือเปล่านะสำหรับเจ้าตัว sung jinwoo นะครับผมไปด่านนี้แล้วกันนะครับวางเลย sung jinwoo ตอนนี้ก็ลงได้แล้วนะโอเค นะครับผมอย่างตึงดูดิคือแบบชุดมันเท่จริงนะทุกคนดูแหมอย่างเท่นะครับผมเก็บรายละเอียดอย่างดีแล้วพี่ปรับภาพแบบไอ้นี่สูงสุดเลยนะโอ้โห มีออร่าด้วยนะครับทีนี้อื้อหือเหมือนออร่าแบบจอมมารพี่เลยนะครับเหมือนความหล่อเท่ของพี่นั่นเองนะ
เหมือนมึงเหวออะ
ไอ้พวกเด็กกระโปรงโดน sung jinwoo พี่ไม่กี่ทีเองก็ร่วงแล้วไอ้หนุ่มโดบิดีโดบิดีพี่มันราชาแห่งเงาด้วยไม่ใช่พวกตัวกระโปรงห้าบาทสิบบาทนะครับผมได้ทีละแอคใหญ่มาด่าน้องๆคนมันหล่อ
What? What the fuck?
เจ้าตัว sung jinwoo เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่มันดีมากๆเลยนะครับเป็นตัว meta เลยก็ว่าได้นะนี่ไงจะไปไหนน้องไม่รอดมาพี่ก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะน้องๆดีไปเรื่อยๆนะครับอันนี้พี่ก็จะมาลงให้ดูนะครับว่าเราลงคนเดียวเนี่ยด้วยตัว sung jinwoo เนี่ยเราจะไหวไหมนะครับผมอันนี้ขนาดพี่ไม่ได้เอาตัว buff damage มาด้วยนะเนี่ยน้องๆโอ้โหอย่างโหดกดอัพไปต่อก็น่าจะไหวแหละตอนนี้ก็ damage ก็ สี่พันเก้าร้อย นะครับโอ้อย่างโหดแต่พี่ว่าทำไมตัวมันแบบตีช้าจังอะเราก็ต้องหน้าต้องรีออฟที่มันแบบไม่ใช่ออฟนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นที่มันแบบเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับก็เลยอาจจะแบบยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ damage ก็จะน่าจะประมาณนี้แหละก็น่าจะไม่ค่อยต่างกันมากนะยกเว้น buff อลูคาดนะครับผม buff ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะเอออันนั้นอะแรงจริงพี่ก็ยังสุ่มไม่ได้นะพี่สุ่มเป็นแบบเป็นล้านอะ พี่สุ่มเป็นล้านยังไม่ออกเลยนะครับใจมันทำด้วยอะไรนะครับโอเคตอนนี้เราก็ได้อัพมาถึงที่มันมี skill summon แล้วนะครับผมเย้ wave ที่สิบห้าแล้วด้วยนะครับเราจะมาดูกันว่าตัวเดียวเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ถึง wave ที่สิบห้าแล้วก็ตังก็ไม่น่าได้ใช้เลยนะครับบอสอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยบอสกำลังเดินมามานะผมกองนี้เข้ามาก็โอเค summon มอนออกมานะครับนี่เลยตอนนี้ monster ออกมาแล้วอัศวินมาด้วยนะครับผมสีโคตรเท่บอกเลยว่าสีอย่างเท่มาดิมาดีน้องบอสก็มาดีน้องชนบอสหน้าแหกหมดอะไอ้บอสไปไหนไหนบอสไปไหนบอสเดินมาอย่างวะโอ้โหบอสแม่งเดินอย่างช้าวางอันนี้ตีแม่งเลยอุ้ยลูกน้องมันโกงจริงอะน้องๆดูดิเลือดเป็นหมื่นก็ชนเป็นหมื่นเลยนะครับแต่พวกนี้เลือดร้อยสองร้อยก็ไม่เข้าเนี่ยเนี่ยเจอตัวนี้ไปเอาไม่เข้าเข้าไม่เข้าก็รอเอาดูเอาเอาตัวนี้วางด้วยอะมันมันมันจะได้รีไม่ค่อยเยอะโอ้โหไปถึงนี่เลือดแม่งเด้งเต็มหลอดแล้วมั้งเนี่ยเข้าในเงานี่มาเดี๋ยวเองจะรู้ว่านรกเนี่ยมีจริงเดี๋ยวเดินเข้าวงมายัง โอเคเดินเข้าวงมาแล้วก็กดไปเลยนะครับผมไม่จำเป็นว่ามอนต้องอยู่ในวงไอ้นี่นะครับก็ถ้ากด summon ก็จะ summon ออกมาเลยนะครับโอ้โหรู้งี้พี่กด summon ไปนานแล้วอันนี้มันก็จะเรียกลูกน้องมันมาเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ขนามือพี่นะครับโอเค ชนแล้วก็แตกนะครับผมโคตรกระจอกไม่เท่าไหร่โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ยอดวิวตกมากเลยนะครับก็อยากให้น้องๆสนับสนุนพี่นะครับพี่ก็จะได้สร้างผลงานดีๆให้น้องๆดูเรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็พี่เอ็กน็อตก็ขอ bye bye ก่อนนะครับเจอกัน